สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเอ่อเปลี่ยนในส่วนของรูปโปรไฟล์ของแอป ไลน์ ของเรากันนะครับ และก็จะไม่ให้แชร์ไปยังหน้าฟีดข่าวของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน ไลน์ ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับไปที่ส่วนของ แอปพลิเคชัน ไลน์ กันได้เลยครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ กันแล้วนะครับ ก็ให้เรามาในส่วนของหน้าแรกของแอปพลิเคชัน ไลน์ กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราคลิกไปที่ส่วนของรูป กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนของหน้า โปรไฟล์แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกไปยัง คลิกไปยังส่วนของ รูปนะครับ ที่เป็นวงกลมวงกลมอยู่เนี่ยครับ ก็ทำการคลิก กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปส่วนของการแก้ไขกันนะครับ เมื่อคลิกส่วนก็แก้ไขกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือก เลือกรูปและวิดีโอกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเลือกในส่วนของรูปนะครับ ที่เราจะต้องการตั้งเป็นโปรไฟล์กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูป ต้นไม้กันนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของรูปกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ หาจุด กึ่งกลางได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการคลิกถัดไปกันลดครับ หลังจากที่เราคลิกถัดไปแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาเราสามารถที่จะ ตกแต่งในส่วนของรูปกันได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอน ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการเอาในส่วนของปุ่ม ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ที่เขียนว่าแชร์ไปยังสตอรี่นะครับ ก็ไม่ไม่ต้องให้ก็ออกกันนะครับ หลังจากที่เราดูในส่วนของความเรียบร้อยอันอื่นกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกในส่วนของการเสร็จสิ้นกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกเสร็จสิ้นกันเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเรากันนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ รูปนะครับโปรไฟล์ของ ไลน์ นะครับ ก็ได้มีการเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนในส่วนของรูปโปรไฟล์ บัญชี ไลน์ ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูในส่วนของเอ่อรหัสผ่าน ไลน์ ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำผ่านในส่วนของเอ่อแอปพลิเคชันในมือถือ ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะครับ ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ คลิกไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Google บนมือถือของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกกันเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าแรกประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแรกของเอ่อ Google กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นประมาณการตั้งค่านะครับ ก็ทำการคลิกกันได้เลยนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านล่างในส่วนของอีเมลของเรากันนะครับ ก็ทำการคลิกจัดการบัญชี Google กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่อยู่ในหน้าการจัดการบัญชี Google แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลื่อนหาในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมเลื่อนมาที่เมนูความปลอดภัยแล้วนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในเมนูความปลอดภัยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆสุดเลยนะครับ โอเค หลังจากที่เราเลื่อนมาด้านล่างสุดแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ ก็คลิกโหลดครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็จะเห็นในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็ทำการเลื่อนหาในส่วนของ แท็บ เมนูนะครับ ที่เขียนว่า ไลน์ ดอท มี กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอในส่วนของ ไลน์ ดอท มี แล้วครับ ก็ทำการคลิก ไลน์ ดอท มี กันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ ยืนยันตัวตนของเรานะครับ โดยให้ ระบบจะให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ในส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันแล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับก็จะกลับเข้ามาก็จะกลับเข้ามายังในส่วนของ รายละเอียดของ ไลน์ กันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ username กับ password กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ password ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของจุดๆๆอยู่ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูรหัสผ่านกันนะครับ ก็ทำการคลิกในส่วนของดวงตากันได้เลยครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของดวงตากันแล้วนะครับ ส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมา เป็นไปตามที่เราเคยได้ทำการตั้งไว้กันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการดูรหัสผ่าน ไลน์ของเรานะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นในส่วนของการ ลบในส่วนของบัญชี ไลน์ ของเรากันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการ ลบจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับก็คลิกในส่วนของ แอปพลิเคชัน ไลน์ กันเข้ามาได้เลยครับ เมื่อเข้ามายังส่วนของ แอปพลิเคชัน ไลน์ กันแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ มาที่ยังส่วนของหน้าแรกของ หน้าแรกหรือหน้าหลักของแอปพลิเคชัน ไลน์ กันนะครับ หน้าแรกหน้าหลักนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าหลักของ ไลน์ กันแล้วนะครับ ส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของฟันเฟืองนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ การการคลิกฟันเฟืองลดครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของฟันเฟืองแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของการ ตั้งค่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบัญชีกันได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชีของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้าน ล่างๆสุดกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเลื่อนมาด้านล่างสุดแล้วนะครับ ก็จะเห็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ที่เขียนว่าลบบัญชีนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของลบบัญชีกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของลบบัญชีกันแล้วนะครับ ก็จะมี pop-up สอบถามความแน่ใจของเรากันนะครับ ก็ทำการคลิกต่อไปกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีส่วนของรายละเอียดสอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ทำการเลื่อนไปส่วนของ ด้านล่างๆนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของชั้นรับทราบว่าตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกที่ส่วนของเอ่อรับทราบ แล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ทำการเลื่อน เพื่อจะคลิกอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราคลิกที่ส่วนของ รายละเอียดสาม สามช่องกันเสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการคลิกเพื่อที่จะลบบัญชีกันได้เลยนะครับ ก็จะมี pop-up สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบครับ ก็คลิกลบลบกันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบในส่วนของบัญชี ไลน์ของเรากันนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของบัญชี ไลน์ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็เป็นว่าบัญชี ไลน์ของเราได้ทำการลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการลบในส่วนของบัญชี ไลน์ของเรานะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของผมนะครับ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม